รอ คอยน้องคอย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 พี่กลับมา อย่านานกว่านี้น้องใจไม่ดีแล้วนะ รอพี่กลับมา มาเที่ยวเถอะนะอยากเจอ ยิ่งไป ยิ่งให้ ยิ่งสุขใจกว่าที่เคย เมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
การเป็นที่หนึ่งสำหรับใครๆแล้วอาจมองเป็นเรื่องยาก กับบางคนกว่าที่จะเป็นที่หนึ่งนั้น ไม่ใช่แค่ฝึกฝน แต่ต้องฝึกหนักกว่าที่เคยทำมา ทุ่มเท มีร้อย ต้องทุ่มจนเป็นล้าน เพราะที่หนึ่งไม่ใช่ของเรา แต่เป็นของทุกคน คนไทย การกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
คุณสามารถติดตามรับชมช่อง T Sports เจ็ด กดเลข เจ็ด ทุกกล่องดิจิตอลทีวี และกล่องดาวเทียม พี เอส ไอ จี เอ็ม เอ็ม แซด ไอ พี เอ็ม InfoSat ThaiSat IdeaSat
True Vision
เค เอส ที วี เอ เอ เอส Play Giga ที วี ที โอ ที ไอ พี ที วี
และ True ไอ ดี
และเคเบิลทีวีทั่วประเทศ กดเลข เจ็ด T Sports เจ็ด ตัวจริงเรื่องกีฬา
ความพ่ายแพ้ ความผิดหวัง การลุกขึ้นสู้ และชัยชนะ หลากหลายเรื่องราวจากคนคลั่งกีฬา หลากหลายแรงบันดาลใจจากเรื่องจริงของนักกีฬาผู้ไม่ยอมแพ้ ร่วมเดินทางไปกับเรื่องราวของพวกเขาได้ใน T Sport Club คนคลั่งกีฬา ทุกวันพุธเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทาง T Sports เจ็ด ตัวจริงเรื่องกีฬา